มาจากไหนเนี่ยเหรอ
ก็น้ำซุปกับหนังไก่
อ๋อสุกนี่มาจากที่ไหนคะ
ใน YouTube
YouTube เหรอครับเพราะว่ามีหนังไก่มีมันไก่อยู่ในหม้อหุงข้าวและหุงหม้อไฟฟ้าแบบนี้ แล้วก็ในครัวแล้วก็ สวัสดีครับกิ๊กกิ๊วตูดใหญ่ครับ กำลังขมักเขม้นทำอะไรฮะ
เลาะไก่
เลาะไก่นะครับเลาะไก่เป็นแบบนี้ นี่ดู เซียนไม่เซียนดูนี่ครับ เป็นชิ้นส่วนตรงไหนของไก่ครับ
สะโพก
นี่สะโพกอะไรนะ35อะไรอะ อาภพร อ๋อครับผม สะโพกไก่เมนูเราเป็นข้าวมันไก่นะครับ จาก บุญตรงแก่อันนี้เป็นน้ำซุปนี่นะครับแล้วก็พี่โม่งนะครับนอนอยู่ตรงนู้น กิ๊วกิ๊วครัวหลังบ้านครับข้าวมันไก่นี่